สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ค่ะท่านผู้ชมคะประเทศไทยเดินทางมาถึงก้าวย่างที่สำคัญนะคะที่จะพลิกโฉมวงการพลังงานทดแทนของประเทศไทยสร้างความมั่นคงด้านพลังงานพลิกโฉมอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าเพราะที่นี่ประเทศไทยนะคะได้เปิดตัวโรงงานผลิตระบบกักเก็บพลังงานขนาด 30 เมกะวัตต์อาวต่อปีนะคะซึ่งเป็นแห่งแรกในอาเซียน บริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชนหรือ GPSC เขา Kick Off เดินเครื่องโรงงานผลิตระบบกักเก็บพลังงานปักธงผู้นำเทคโนโลยีแบตเตอรี่ semi-solid นะคะแห่งแรกในอาเซียนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดโรงงานผลิตหน่วยกักเก็บพลังงานด้วยเทคโนโลยี semi-solid แห่งแรกในอาเซียนตั้งอยู่ในพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดจังหวัดระยองพร้อมด้วยคุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเข้าร่วมพิธีเปิดผ่านระบบออนไลน์ นายกรัฐมนตรีบอกว่าการเปิดโรงงานแบตเตอรี่ของ GPSC นับว่าเป็นก้าวสำคัญช่วยผลักดันให้อุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าของไทยเป็นผู้นำฐานการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าในอาเซียน
หนึ่งในปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ยานยนต์ไฟฟ้าได้รับความนิยมมากยิ่งขึ้นก็คือ ราคาของรถที่ลดลง การเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้น และการเทคโนโลยีแบตเตอรี่ที่มีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดมากขึ้น ทำให้ประสิทธิภาพของยานยนต์ไฟฟ้ามีมากขึ้น รัฐบาลได้กำหนดให้อุตสาหกรรมยานยนต์สมัยใหม่ เป็นอุตสาหกรรมเป้าหมายของประเทศ เพื่อจูงใจให้ภาคเอกชนเข้ามามีส่วนร่วม ในการผลักดันเศรษฐกิจของประเทศ การเปิดโรงงานผลิตแบตเตอรี่ที่มีความทันสมัยแห่งแรก ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในวันนี้ จึงถือเป็นก้าวสำคัญที่จะช่วยให้อุตสาหกรรมยานยนต์ของไทย รักษาจุดยืนความเป็นผู้นำฐานการผลิตยานยนต์ในภูมิภาค
ท่านผู้ชมคะยานยนต์ไฟฟ้าเป็นอุตสาหกรรมแห่งอนาคตที่ประเทศไทยให้การส่งเสริมนะคะโดยมีเป้าหมายว่าในปี 2573 นะคะก็คืออีก 9 ปีข้างหน้าเนี่ยในการผลิตรถยนต์ออกมาทั้งหมดเนี่ยนะคะ 30% ค่ะจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าการมีระบบกักเก็บพลังงานนะคะหรือว่าแบตเตอรี่เนี่ยช่วยให้การใช้การผลิตยานยนต์ไฟฟ้าเกิดได้เร็วขึ้น โรงงานแห่งนี้มีกำลังการผลิต 30 เมกะวัตต์ชั่วโมงต่อปี สามารถขยายกำลังการผลิตเพิ่มขึ้นเป็น 100 เมกะวัตต์ชั่วโมงต่อปี และพร้อมก้าวเข้าสู่โรงงานผลิตเชิงพาณิชย์ ขนาดเริ่มต้น 1 กิกะวัตต์ชั่วโมงต่อปีค่ะ คุณวรวัฒน์พิทยศริ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ GPSC บอกว่า เป้าหมายการจัดตั้งโรงงานแบตเตอรี่แห่งนี้ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของระบบพลังงานทดแทน ด้วยนวัตกรรมการผลิตแบตเตอรี่ semi-solid ซึ่งเป็นเทคโนโลยีการผลิตของบริษัท 24M เทคโนโลยีจากสหรัฐอเมริกา ซึ่ง GPSC ได้รับ license ในการผลิตและจำหน่าย สอดรับกับนโยบายภาครัฐในการผลักดันประเทศ ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ Net Zero Greenhouse Gas Emission ดร.ไพรินทร์ชูโชติถาวร ประธานกรรมการของ GPSC นะคะก็บอกว่า GPSC พร้อมรุกธุรกิจระบบกักเก็บพลังงานค่ะ
เราพร้อมที่จะออกเดินทางเข้าสู่ธุรกิจแบตเตอรี่แบบเต็มตัว และก้าวทำแผนธุรกิจการขยายกำลังการผลิต ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโรงงานผลิตหน่วยกักเก็บพลังงานแห่งนี้ จะสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับอุตสาหกรรมด้านพลังงานของประเทศไทย ที่มุ่งไปสู่ทิศทางพลังงานสะอาด และอุตสาหกรรมใหม่ในอนาคต เพื่อนำมาสู่ความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ ที่ควบคู่ไปกับการดูแลสิ่งแวดล้อม
ขนาดโรงงานที่เราทำเรียกว่า Pilot Plant เนี่ยมีกำลังผลิตประมาณ 30 เมกะวัตต์อาวแล้วก็สามารถ scale up ขึ้นไปถึงระดับ 100 เมกะวัตต์อาวนะครับเรามีความมั่นใจครับว่าถ้าตลาดมันพัฒนาขึ้นไปตามเทคโนโลยีที่มีเนี่ยเราจะสามารถเข้าถึงการผลิตไม่ว่าจะเป็น 30 เมกะวัตต์ในปัจจุบัน 100 เมกะวัตต์และรวมไปถึงกิกะวัตต์อาวที่เรากำลังจะมาถึงครับเราพร้อมแล้วที่จะนำ Product นี้ไปสู่มือของลูกค้าที่จะนำประยุกต์แบตเตอรี่ของเราไปใช้งานในโลกพลังงานแห่งอนาคต
แล้วใครบ้างนะคะที่ใช้ระบบกักเก็บพลังงาน กลุ่มผู้ใช้ระบบกักเก็บพลังงานนะคะ ก็จะมีทั้งบริษัทในกลุ่มของปตท.เองนะคะ รวมไปถึงโรงไฟฟ้าพลังงานสะอาด ช่วยสร้างความมั่นคงให้กับพลังงานหมุนเวียนนะคะ นอกจากนั้นกลุ่มยานยนต์ไฟฟ้านะคะที่ต้องมีแบตเตอรี่เป็นหัวใจสำคัญนะคะ รวมไปถึงกลุ่มอุตสาหกรรมนะคะที่ผู้ประกอบการต้องใช้แบตเตอรี่เป็นส่วนประกอบของสินค้า GPSC นะคะเป็นแกนนำธุรกิจพลังงานหมุนเวียน พร้อมขับเคลื่อนนวัตกรรมพลังงานของกลุ่มปตท.ก้าวสู่ผู้นำด้านแบตเตอรี่และโซลูชันบริหารจัดการพลังงานค่ะ